สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ koi to you นะครับ วันนี้ผมมดเอ็กซ์นะครับ จะพามาส่งมอบงานนะครับ ที่เราตั้งใจสรรสร้างกันขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าบ่อนี้เนี่ย สวยมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็ทำทั้งหลังเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากบ่อปลา หลาย ๆ ท่านนะครับ มีพื้นที่ว่างอยู่ภายนอกนะครับ และต้องการจัดภูมิทัศน์นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรให้พื้นที่ด้านนอกนะฮะให้มันมีความสวยงามเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจ เราจะจัดต้นไม้วางไว้มุมไหนดี เราจะสร้างศาลาหรือเด็กไม้นั่งตรงไหน บ่อปลาควรอยู่มุมไหน อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ทำให้องค์ประกอบของภายนอกเนี่ยดูสวยงามและใช้สอยได้จริงนะครับ ตอนนี้นะครับ koi to you ของเรานะครับ นอกจากสร้างบ่อปลาคาร์ฟแล้วนะครับ เรามีทีมดีไซน์นะครับ เป็น landscape ทั้งหมดเลยนะครับ ภายนอกเนี่ยก็คือเพียงคุณมีพื้นที่ภายนอกนะครับ เรียกเราไปนะครับ เราจะเนรมิตให้สวยงามแบบที่ผมกำลังจะพาไปชมกันเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย และนี่นะครับก็คือผลงานของ koi to you นั่นเองเห็นไหมล่ะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวนเห็นสวยๆกันแบบนี้นะครับ นี่ก็คือฝีมือจากทาง koi to you นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีการดีไซน์ landscape อะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้สวยสดงดงามเลย เห็นไหมครับว่าพอเราจัดสวนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยบ้านเรานะครับ ดูมีชีวิตชีวาดูน่าค้นหาน่าอยู่อาศัยน่านั่งเล่นเลยนะครับ ครับเมื่อเราเดินเข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับ เราก็จะพบกับสวนสวยๆเขียวๆนะครับ ดูแล้วผ่อนคลายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะมีผมตั้งใจดีไซน์ไว้ก็คือเป็นสวนเขียวๆนะก็คือมีอ่าเป็นแนวหญ้าเป็นต้นหางกระรอกอะไรต่างๆนะครับ ขึ้นมาแล้วก็มีเรียงหินนิดนึงทำให้ดูมี เขาเรียกว่าผสมผสานกันนะครับ และเห็นไหมครับเสือดาวนี่คือพี่บอมนะครับ เจ้าของบ้านจัดหามาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บอกว่าให้ทางมดเอ็กซ์นะครับ หามุมวางให้หน่อย ตอนแรกเราก็เอ๊ะ เราจะเอาเสือดาวไปวางไว้มุมไหนดีมันถึงจะเข้ากันนะ พอวางไปวางมานะครับ เราหาตำแหน่งเสร็จเนี่ย ปรากฏว่ามุมนี้ปุ๊บเนี่ยมันเข้านะครับ เพราะว่าวางไว้เนี่ยมันเหมือนต้อนรับเลยนะครับ แล้วก็ดูสวยงามนะครับ ดูเป็นมิตรมากเลยเห็นไหมครับ ครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ที่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าต้นไม้นี้เนี่ยกว่าจะมาเป็นต้นไม้นี้ตอนแรกเนี่ยเป็นต้นแคนานะครับพอพี่บอมมาเห็นรู้สึกว่ามันเริ่มไม่เข้ากับสวนแล้วก็เลยเอาแคนาออกนะครับและต้นใหม่นะครับเป็นต้นพูนซับกับต้นมั่งมีนะครับขนาดยี่สิบสองนิ้วและยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับต้องบอกว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยการปลูกการย้ายเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าทาง koi to you เนี่ยมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเราสามารถจัดสรรได้ทุกอย่างนะครับ เริ่มต้นโดยการจัดหาเครนมาเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีรถเครนเนี่ยเข้ามานะครับ เพื่อทำการย้ายต้นเดิมออกนะครับก็ต้องใช้เครนเนี่ยยกกันขึ้นไปข้ามมันออกมานะครับแล้วก็ต้องนำต้นไม้ใหญ่นะครับสองต้นเนี่ยผ่านเครนยกขึ้นมาเห็นไหมครับลอยฟ้ากลางอากาศกันเลยอลังการกันสุดๆเลยนะครับ กว่าจะมาเป็นต้นไม้สวยๆได้แต่ละต้นนะครับต้องวางแผนเป็นอย่างดีกันเลยนะครับเห็นกระบวนการการทำกันแล้วเห็นไหมครับต้องมืออาชีพอย่างเราเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้ และพอปลูกเสร็จออกมานะครับก็สวยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราก็จะมีขวางอีกนะครับต้องบอกว่าบ้านนี้มีทั้งเสือดาวทั้งควางเลยนะครับทำให้ดูอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่มีควางน้อยๆนะครับน่ารักน่ารัก และต้นนี้นะครับครั้งแรกนะครับที่เราเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆมีต้นมะกอกโอลิฟต้นนี้อยู่ต้นเดียวเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมะกอกโอลิฟต้นนี้มันใหญ่แล้วเราจะไปวางไว้ตรงไหนดีมันถึงจะเข้ากับตัวบ้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเราทำไปเรื่อยๆเราเริ่มคิดเริ่มดีไซน์กันนะครับปรากฏว่าเอามาวางมุมนี้ฝังกระถางไว้ครึ่งนึงนะครับ จัดต้นพูนซับต้นมั่งมีมาใส่ปุ๊บเห็นไหมฮะปรากฏว่าสวยงามนะครับแล้วก็เข้ากับบรรยากาศบ้านเป็นอย่างยิ่งนะครับถูกใจพี่บอมมากเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับเคยไหมครับว่าเอ๊ะเรามีพื้นที่ด้านนอกเนี่ยแต่เราจะทำอย่างไรให้พื้นที่ด้านนอกเราเนี่ยมันสวยงามมันน่านั่งเล่นมันน่าใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับทางผมเนี่ยมีบริการดีไซน์ต่างๆเนี่ยครบหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับเราสามารถเนรมิตจากพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยกลายเป็นพื้นที่สวยๆแบบนี้ด้านขวามือเลยเห็นไหมครับเราเนรมิตพลิกโฉมกันเลยและทำให้ความอารมณ์ในการอยากอยู่บ้านอยากเชยชมบ้านเนี่ยต่างกันเลยเห็นไหมครับนี่แหละครับก็คือความสวยงามของ koi to you ที่ตั้งใจสรรสร้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดมานะครับผมจะพาไปดูในส่วนของบ่อปลาและก็ส่วนอื่นๆกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปกันเลย และมุมนี้นะครับก็เป็นมุมบ่อปลานะครับก่อนที่จะเป็นบ่อปลาแบบนี้นะครับทางพี่เจ้าของบ้านเนี่ยได้ขุดบ่อไว้แล้วบ่อเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่มั่นใจในตัวช่างเลยดูแล้วว่าน่าจะไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะครับก็เลยติดต่อทางผมมานะครับว่ามดเอ็กเข้ามาดูบ่อปลาให้พี่หน่อยพี่อยากสร้างบ่อปลานะครับตอนนั้นตอนแรกเลยนะครับณตอนนั้นนะครับเป็นลงเป็นเข็มแบบธรรมดาอยู่นะครับเราก็บอกว่าต้องลง micropile เลยครับพี่พื้นที่ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันทรุดนะครับเราก็เริ่มลง micropile กันเลยแล้วก็เริ่มจัดวาง layout กันว่าบ่อปลาควรอยู่แบบนี้บ่อกรองควรอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอมบอกมดเอ็กซ์พี่อยากได้น้ำตกสวยๆหน่อยโอเคเลยครับผมเสกให้เลยมุมนี้เลยครับผมจัดมาเป็นน้ำตกสวยๆนะครับสอง step สาเหตุที่เราจัดมุมนี้นะครับมีเหตุผลหมดนะครับทุกอย่างที่เราเลือกเนี่ยคือเราวิเคราะห์ไปหมดแล้วเวลาเราเข้ามาในบ้านนะครับพี่ๆเห็นไหมครับเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยจากโรงรถเข้ามาเลี้ยวเข้ามาปุ๊บมองน้ำตก เราจะเห็นน้ำตกเนี่ยกับควางเนี่ยคอยต้อนรับเรานะครับเขาเรียกว่าจุดปะทะสายตาของเราเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นเราก็เลยตั้งใจให้มันมองเห็นชัดๆเป็นผืนใหญ่ๆนุ่มๆนะครับและที่สำคัญนะครับเราทำความสูงอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนสี่สิบเซนนะครับทำให้เสียงน้ำเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะครับ อ่าเพื่อทดสอบเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ เป็นไงล่ะครับเสียงเนี่ยนุ่มสุดๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยแหละก็คือเสียงจริงที่เราถ่ายกันมานะครับตั้งใจให้พี่ๆทุกท่านเนี่ย ได้ชมกันเลยว่าโอเคเวลาทำกับเรานะไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำตกเนี่ยเรายังใส่ใจขนาดนี้เลยนะครับถัดมานะบ่อนี้เนี่ย พอทำเสร็จพี่บอมบอกขอควางไปวางไว้ตรงกลางบ่ออีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับเราก็เลย ทำหล่อเป็นเสาขึ้นมานะครับแล้วก็หาควางมาลงนะครับ เสร็จออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่าบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่ เป็นเป็นไอเดียที่ดีนะครับผมรู้สึกมองเวลาเรามองภาพรวมอะไรต่างๆเนี่ยดูแล้วมันสวยงามนะครับน่านั่งเล่น ถัดมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในระบบบ่อกรองกันบ่อกรองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบ่อกรองที่เราดีไซน์ขึ้นมานะครับเพราะว่าเนื่องจากพี่บอมนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านนะครับ ทางเรานะครับก็เลยดีไซน์ไว้เป็นระบบแปลงผู้ในช่องแรกนะครับแล้วก็มี filter mat ด้วยกันอีกสามช่องนะครับ เนี่ยแหละครับก็คือเป็นกรองแบบกายภาพและชีวภาพ แล้วก็จะมีระบบ drain ทิ้งอัตโนมัตินะครับมันจะคอยดูดขี้ปลาอะไรต่างๆที่อยู่ก้นบ่อนะครับดูดทิ้งอยู่เป็นประจำนะครับสองวันครั้งนะครับ แล้วก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนเราก็เข้ามา service ล้างระบบกรองอะไรต่างๆให้นะครับ เพราะนอกจากที่เราจะสร้างบ่อสวยๆกันแล้วนะครับเรายังมีการ service ที่ดีนะครับบริการหลังการขายนั่นเองนะครับทาง koi to you เนี่ยให้ความสำคัญมากนะครับสร้างเสร็จปุ๊บเราก็ยังคอยดูแลกันอยู่ทุกเดือนนะครับคอยดูแลคอยเช็คอะไรต่างๆให้นะครับเนี่ยแหละคือบริการที่สุดยอดของทาง
Okay.
koi to you นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นในส่วนของระแนงด้านข้างนะครับทางเราเนี่ยก็ดีไซน์อีกเช่นกันนะครับบ่อนี้แหละที่ทำให้เราพบเจอกันกับพี่บอมนะครับเจ้าของบ้านนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีบ่อปลาเรื่องราวต่างๆที่เราในการสร้างเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาเราสร้างบ่อปลาปุ๊บเนี่ยพี่บอมเห็นถึงความเป็นมาตรฐานความเป็นมืออาชีพและการใส่ใจการทำงานของเรานะครับก็เลย ให้เราทำส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระแนงด้านข้างเห็นไหมครับ ระแนงด้านข้างเนี่ยพอเราติดเราเลือกเป็นสีเทานะเพราะว่าพี่เจ้าของบ้านชอบสีเทา ปรากฏว่าพอเสร็จออกมาปุ๊บเนี่ยมันดูสวยงามและลงตัวกับบ้านมากเลยนะครับทำให้เป็นพื้นที่ใช้สอยแบบส่วนตัว และดูหรูหราขึ้นมาเลยทันทีนะครับ แล้วก็พอเราทำเสร็จปุ๊บเรารู้สึกตอนแรกเนี่ยมันโล่งไป ก็เลยไปหาไฟมาใส่นะครับ พอใส่ไฟใส่อะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับยามเย็นเนี่ยพอเราเปิดไฟนะครับโอ้โหบรรยากาศมาเต็มเลยนะครับ สวยงามกันสุดๆไปเลยนะครับทำให้มุมนี้เนี่ยกลายเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของคนในครอบครัวทุกๆท่านเลยนะครับ ครับและตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นในส่วนของพื้นไม้นะครับ ตอนแรกเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นพื้นไม้ที่ทางพี่บอมนะครับทำไว้ก่อนหน้าที่เราจะเข้ามานะครับ เป็นพื้นไม้เชอร่าทาสีสักทองนะครับอ่าประมาณนี้ แต่ทีนี้นะเวลาเราดีไซน์บ่อปลาอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกมันไม่เข้ากันนะครับ ก็เลยปรึกษากับพี่บอมพี่บอมก็เลยบอกโอเคน้องมดเอ็กซ์นะครับ จัดการใหม่เลยเราก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่การลงเข็มปูพรมไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยแหละคือฐานรากที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้หรือบ่อปลาเราให้ความสำคัญทั้งหมดใช้ประมาณสามสิบต้นด้วยกันนะครับปูพรมเสร็จอะไรเสร็จเราก็เทพื้นนะครับทำ พื้นไม้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับทำให้ดูแล้วเนี่ยภาพรวมนะครับมันเข้ากันและมันสวยงามมากเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราได้รีโนเวทปรับปรุงปรับแต่งให้สวยงามนะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลย และนี่นะครับก็คือในส่วนของตู้ control นั่นเองนะครับตู้ control งานระบบกรองระบบบ่อปลาคาร์ฟทั้งหมดนะครับเรานำมาไว้ด้านหลังนะครับเพื่อทำให้ดูมีความเรียบร้อยและสวยงามนะครับเวลาด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเชยชมความสวยงามถูกต้องไหมครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าในส่วนของหลังบ้านแล้วกันนะครับเอาไว้ control เอาไว้ service อะไรต่างๆเราจะแอบไว้ตรงนี้หมด และในส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่เลยเขาเรียกว่าแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับทางเราเนี่ยก็ได้รับมอบหมายจากพี่บอมนะครับให้ปูรอบบ้านกันเลยนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นเป็นพื้นแบบอ่าเขาเรียกว่าเป็นพื้นธรรมดาทำให้ดูไม่สวยงามนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยดีไซน์ว่าโอเคเดี๋ยวเราปูแผ่นพื้นสำเร็จดีกว่าเห็นไหมครับเราจะมีการปรับทรายก่อนนะครับและมีการปูผ้า Geo Textile นั่นเองนะครับเพื่อรองไว้แล้วก็มีการปูแผ่นสำเร็จนะครับทับอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับพอปูออกมาปุ๊บเนี่ยดูเป็นพื้นที่ใช้สอยที่สะอาดตานะครับแล้วก็มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเดิมมากเลยนะครับ เห็นไหมครับภาพก่อนและหลังเป็นอย่างไรกันบ้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ถัดมานะครับตรงแท้งตรงนี้เนี่ยก็เราก็เป็นคนติดตั้งนะครับเขาเรียกว่าแท้งกรองน้ำนะครับเป็นสำหรับใช้สอยในบ้านนะครับทำให้น้ำเนี่ยมีความสะอาดนะครับเห็นไหมว่า koi to you เนี่ยทำได้หมดทุกอย่างจริงๆนะครับส่วนแท้งน้ำตรงนี้นะครับเราก็ย้ายจากมุมด้านข้างซึ่งเดิมทีอยู่มุมบริเวณนั้นนะครับอ่าเรารู้สึกแบบว่าโอเคมุมนี้มันทำให้เกะกะสายตาเราก็เลยย้ายมาแอบหลังบ้านอีกเช่นกันพอมันโล่งแล้วใช่ไหมครับเราก็เลยดีไซน์ว่าโอเคมุมนี้เนี่ยเราควรหาต้นไม้สวยๆมาใส่กันแต่จะเป็นอะไรนะเดี๋ยวตามผมมาดูกัน ครับและตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของพื้นที่ที่ผมย้ายแท้งน้ำออกไปนะครับ ทีนี้พอเราย้ายออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นมุมโล่งแล้วเอ๊ะถ้ามุมนี้นะครับเราดีไซน์เหมือนหาต้นไม้สวยๆมาวางเนี่ยน่าจะเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจได้อีกมุมเลยนะ เราก็ไปหากันนะก็เลยเจอเจ้าต้นนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ต้นนี้เนี่ยเรียกว่าต้นสนใบพายนะครับ เราก็เลือกฟอร์มทรงเห็นไหม โอ้โหโค้งเว้าสวยงามต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่เราตั้งใจสรรสร้างกันมาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆนะครับ เวลาเข้ากับมุมนี้ สีเขียวของใบไม้นะครับ ฟอร์มลีลาอะไรต่างๆ แล้วตัดกับฉากหลังที่เราทำไว้เนี่ย เป็นตัวระแนงไม้ที่เป็นสีเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึง เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ มุมนี้เป็นมุมที่ผมเนี่ยชอบมากเลยนะ เวลายามเย็นนะครับ เรามานั่งมองมุมนี้เนี่ย ถือว่าเป็นมุมที่พักผ่อนหย่อนใจและที่สำคัญนะครับ ลมเนี่ยเย็นมากเลยมุมนี้นะครับทำให้เป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งเลย ที่เป็นมุมโปรดของพี่บอมเจ้าของบ้านเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราเพิ่งลงเข็มกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ พอทำไปทำมาเห็นฝีมือของทาง koi to you แล้วนะครับ นี่ก็คือจะให้รางเรานะครับทำหลังคาขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็เป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเนี่ยทำกันรอบบ้านจริงๆนะครับบ่อนี้ ครับและนี่นะครับก็เป็นในส่วนของโรงจอดรถนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าโรงจอดรถเนี่ยเราก็ดีไซน์กันขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนแรกเริ่มนะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆเห็นไหมครับ แดดเข้านะครับ แล้วก็ร้อนนะครับ จอดรถไม่ได้นะครับ พี่บอมก็เลยบอกมันเอ็กดีไซน์ให้พี่หน่อยนะครับ เราก็ไปหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็ใช้เลือกใช้ว่าโอเคเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ใช้เป็นเมทัลชีตลายไม้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มี พี ยู โฟม สามารถกันความร้อนได้นะครับ แล้วผมก็เลยให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความสวยงาม ผมก็เลยดูเส้นสายเนี่ย เราติดเป็นไฟ แอล อี ดี แนวยาวนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูมีเส้นสายที่สวยงามนะครับ แล้วเวลาเราดูเนี่ยมันกว้างขวางขึ้น และนอกจากนี้นะครับ ผมก็เลยดีไซน์ว่า เอ๊ะ แล้วเราทำอย่างไรล่ะทำให้หลังคาเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของบ้านนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็คือสีเฉดสีที่เราเลือกขึ้นมา ใกล้เคียงกับตัวบ้านนะครับทำให้ดูเขาเรียกว่าล้อกันไป เป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าผลงานสวยๆทั้งหมดนี้นะครับ koi to you เนี่ยแหละครับเป็นผู้จัดสร้างทั้งหมดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่านะครับ ว่าเราทำอะไรกันไปบ้างสำหรับที่นี่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือสวนนะครับ ทางเราเนี่ยออกแบบดีไซน์ได้กลมกล่อมสวยงามเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือบ่อปลาคาร์ฟนั่นเอง เห็นไหมนะครับบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยมีความเป็นโมเดิร์นสวยๆนะครับ ดูแล้วเนี่ยมีความชื่นใจนะครับ คลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อันดับที่สามนะครับก็คือระแนงนะครับระแนงผนังนะครับ ทางเราเนี่ยก็สร้างขึ้นมานะครับทำให้ดูมีความเป็น ส่วนตัวนะครับ และมีความสวยงามโมเดิร์นมากเลยนะครับ อันดับที่สี่เครื่องกรองและแท้งน้ำนะครับ เราก็ย้ายจากเดิมมามาติดตั้งใหม่ทั้งเครื่องกรองและย้ายระบบท่อทั้งหมดนะครับ อันดับที่ห้านะครับก็คือพื้นสำเร็จนะครับที่เราปูนะครับทั้งรอบบ้านเลยทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมล่ะครับ สวยและสะอาดตากว่าเดิมเยอะมากๆเลย อันดับที่หกนะครับ มุมพักผ่อนหย่อนใจหลังบ้านโหมุมนี้นี่คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นมุมโปรดของทุกคนในบ้านเลยนะครับ กับต้นสนใบพายนั่นเอง เห็นไหมล่ะครับ มีความสวยงาม เป็นมุมที่ผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับ และอันดับสุดท้ายนะครับก็คือหลังคาโรงจอดรถนะครับ ที่ทำออกมาแล้วเนี่ยสวยสดงดงามนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายและโทนสีเข้ากับตัวบ้าน ที่สำคัญไฟ แอล อี ดี ของเราเนี่ยติดแล้วสวยงามด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ ว่าเวลาเรามีไฟมีอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย มันจะอบอุ่นขนาดไหนสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากรับชมผลงานที่เราพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาชมรอบบ้านกัน หวังว่าพี่ๆทุกท่านนะครับ ถูกใจกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ มีพื้นที่อยู่ นะครับ แล้วก็กำลังหาผู้ออกแบบผู้ก่อสร้างมืออาชีพรอบบ้านนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟทำทุกอย่างนะครับ จัดสวนหรือว่ารีโนเวทอะไรต่างๆ เราทำหมดครบวงจรนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ koi to you นะครับ มีเครื่องหมาย แอส ไอ นำหน้านะครับ หรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ นะครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะมีช่างไปสำรวจพื้นที่หน้างานให้คำแนะนำแล้วก็ดีไซน์กันนะครับ